รถเข้าใหม่ครับ คันนี้ BMW Series สอง สอง ศูนย์ i M Sport ปีใหม่ไม่น้อย สภาพนี่แบบนางฟ้าชัดๆเลยครับ นี่คือ BMW สอง สอง ศูนย์ i M Sport นะฮะ เรียกได้ว่าสภาพแบบนางฟ้าเลย ปีใหม่ไม่น้อยนะฮะ ราคาเท่าไหร่ warranty นะครับ ยังเหลืออยู่เลยนะฮะ และใครต้องการใช้รถ BMW คุณภาพเหมือนใหม่เนี่ย ต้องคันนี้เลยนะ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้าครับคุณผู้ชมครับ ฝากระโปรงเห็นไหมฮะ สีเดิมนะครับ สีเทาแบบ Sterling Grey นะ อันนี้ก็สภาพสวยนะครับ แล้วก็โลโก้ด้านหน้านะครับ เป็นโลโก้ธงชาติแคว้นบาวาเรียน สีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะครับ grille pod เป็น bi-color และสีโครเมียมปัดดำนะฮะ อันนี้ก็สภาพสมบูรณ์แบบนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะ ชุด Aero Part นะฮะ ชุดพวกกันชนเนี่ยจะเป็นชุดแต่ง M Sport จาก BMW นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย ชุดไฟหน้าของเขานะครับ เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะฮะ LED นะครับที่เรียกได้ว่าเป็น projector lens สองลูกนะ แล้วก็เป็นระบบไฟหน้าอัจฉริยะของ BMW นะครับ คือ BMW LED นั่นเอง นอกจากนั้นนะฮะยังมีไฟตัดหมอกที่เป็น LED แล้วด้วยนะครับ แล้วก็มี daytime running light นะครับ ตรงนี้นะครับกันชนด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยครับ เรียกได้ว่า Option ในเรื่องของความปลอดภัย ไฟส่องสว่างเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มีสภาพสวยด้วยครับ มาดูสภาพห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะ ทุกอย่างเดิมทุกจุดสีแต้มอยู่ครบคานสวยๆเลยนะ เครื่องยนต์นี่สะอาดพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับสเปคนะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ คันนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่นะครับ ซึ่งเป็น Dual Clutch เจ็ด สปีดนะ แล้วก็รถคันนี้นะครับเป็นการขับเคลื่อนแบบล้อหน้า อัตราการเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาแค่ เจ็ดจุดหก วินาทีนะครับ และสิ่งสำคัญครับเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองนะทำได้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานนะฮะทั้งในเมืองและนอกเมือง แล้วก็อัตราการเร่งดีด้วยครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก M Sport นะฮะมีโลโก้ M สาม สี่ด้วยนะฮะรวมถึงสภาพนี่คือสภาพสวยนะเป็นแบบก้านคู่ ห้า ก้านนะครับ สีเป็นสี bi-color นะฮะ ก็คือสีโครเมียมปัดเทาเข้มนะครับ นอกจากนั้นสภาพสวยเหมือนใหม่ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ Run Flat นะฮะ เรียกได้ว่าใครเอาไปใช้นะครับ ก็เหมือนสภาพรถใหม่แท้ๆเลยครับผม รถสวยๆนะครับ เครื่องยนต์ก็สวย ภายนอกนี่คือสวยหมดเลยนะ รวมถึงหลังคาคันนี้นะครับ เป็นรุ่น M Sport ที่มีในส่วนของ Panoramic Glass Roof นะ หรือว่า Moon Roof นะ แล้วแต่จะเรียกนะครับ สภาพสวยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็มีการตกแต่งด้วยคิ้วที่เป็นสีดำเงานะฮะ แล้วก็ปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ กระจกเนี่ยครับทั้ง สี่ บานเป็นแบบ frameless ก็คือไม่มีเฟรมกระจกเนาะทำให้ดูสปอร์ตดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับมือจับประตูนะครับเป็นระบบ Comfort Access อ่ะเรียกได้ว่า Option นี่คือรุ่นท็อปแล้ว แล้วก็เป็นปีใหม่ไมล์น้อยและสภาพสวยๆด้วย warranty ยังเหลือด้วยนะครับกับราคานี้ผมว่าน่าสนใจมากๆ หากใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ ONE ทู ออโต้ เลยนะ อย่ารอช้าครับ รถทุกคันของ ONE ทู ออโต้ นะครับเรียกได้ว่าจอดในร่มทุกคันเลยนะ อย่างคันนี้ก็มาใหม่ๆ แล้วก็มีการดูแลเรียบร้อย ตรวจรายละเอียดทุกจุดเลยนะ รวมถึงคันนี้นะครับ เจ้าของคนเดิมนะ อย่างซีรีส์สองเนี่ยเขามีการทำอ่า glass coating มาด้วยทำให้สีรถเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลย ผมเห็นแวบแรกผมรู้สึกว่าชอบเลยนะคันนี้สีสวยจริงๆนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี L shape แบบใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเส้นสายที่นำสายตานะครับ เป็นสีดำแบบ black gloss แล้วก็รุ่นของเขาก็คือ สองสองศูนย์ ไอ นะครับ คันนี้สภาพสวยเลย กันชนด้านล่างก็เป็น M Sport แล้วก็มีปลายท่อคู่เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย เปิดท้ายนิดนึงอ่ามี kick sensor ด้วยนะครับคุณผู้ชมคันนี้เปิดได้อย่างเดียวนะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้มีปุ่มปิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้งานนะครับคุณก็สามารถที่จะเปิดได้ สาม แบบก็คือเปิดจาก touchpad หรือว่าโดยท่า kick sensor หรือเปิดจากกุญแจก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับสีสวยนะฮะแล้วก็ไม่มีริ้วรอยเลย อันนี้สภาพเหมือนใหม่จริงๆ ยอมรับเลยนะฮะว่าสภาพสวยมากๆ แล้วก็คันนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆ ทุกๆอย่างนะฮะจัดเต็มมาเลยนะ รวมถึงในส่วนของความสวยความเดิมนะคันนี้ด้านท้ายไม่มีการชนแน่นอน แล้วก็ไม่เคยทำสีมาก่อนด้วยครับ อย่างสภาพภายในนะครับเบาะภายในเป็นสีแดงนะฮะเดินด้ายตะเข็บที่เป็นด้ายตะเข็บสีเทาแบบนี้นะ เป็นชุดแต่ง M พวงมาลัย M นะครับสภาพคือเหมือนใหม่เลยนะ นอกจากนั้นนะครับหน้าจอยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ สามารถเลือกใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้ Navigation ก็มีนะครับ รวมถึงกล้องนะฮะอันนี้เขาก็จะมีกล้องให้ดู ให้ดูภาพได้ด้วยนะ สามารถที่จะดูได้ว่าระยะไหนแบบไหน ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า line distance ก็คือหักเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของระบบความปลอดภัยจากกล้องหรือว่าจากหน้าจอตัวนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ใช้งานง่ายครับ ระบบแอร์ปรับอากาศนะครับเป็นแบบ Dual Zone ครับก็คือแยกอุณหภูมิซ้ายขวาแบบนี้ แล้วก็มีปุ่มเนี่ยเป็นลมปิดนะฮะแล้วก็ไล่ฝ้ากระจกมองหน้าไล่ฝ้ากระจกมองหลัง มีแอร์ auto ด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ทุกๆคันถ้ามีนะ อันนี้ก็คือ Max เอ ซี ครับ กดปุ่มเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะปรับให้เย็นได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มอื่นเลยนะ ก็พัดลมก็จะแรงสุดแล้วก็อุณหภูมิก็จะเย็นที่สุดครับ คันนี้ก็เรียกได้ว่ามีอันนี้ให้ด้วย ผมซึ่งชื่นชอบในส่วนของปุ่มการใช้งานนี้มากๆนะ เพราะว่ามันสะดวกสบายครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้า Dual Clutch เจ็ด Speed นะ แล้วก็สภาพสวยๆเลยนะ ไร้ริ้วรอยเลยแบบนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่งเป็นเมนูฟังก์ชันที่เป็นสวิตช์ควบคุมเนี่ยสามารถกดปุ่มแล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Sport Comfort Eco Pro นะ ปุ่ม Start ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า รวมถึง iDrive ด้วยนะฮะ เอาไว้ควบคุมหน้าจอนะครับ รุ่น M Sport นะครับเขาต้องมีซันรูฟแบบนี้ครับ นี่ถือว่าน่าใช้แล้วก็ Option เนี่ยตัวจบเลยนะ Sunroof Option ครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ สาม ก้านนะฮะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย M Sport สาม สี่ นะฮะ แล้วก็นี่ครับหุ้มหนังนะฮะที่พวงมาลัยรู้สึกกระชับมือนะ เป็นหนัง Nappa นะ นอกจากนั้นนะครับมีในส่วนของตัว Speed Limit นะฮะแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นการควบคุมตัวข้อมูลหน้าจอนะครับนะไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายตามสไตล์ของรถยุโรปครับ สภาพสวยครับไม่มีรอยถลอกนะฮะสภาพใหม่มากๆ และใครชื่นชอบพวงมาลัย M Sport ผมว่าอันนี้น่าจะถูกใจครับ มี book service ครบ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเจ้าของลำดับเดียวด้วย สามารถตรวจสอบในเรื่องของประวัติการเข้าศูนย์ได้ด้วยนะครับคันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยนะฮะสภาพสวยราคาโดนใจนะครับกับสภาพแบบนี้คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรสนใจไหมครับ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับไม่เล็กนะครับก็เรียกได้ว่าพอสมควรเลย อันนี้ก็นั่งสบายนะครับและที่สำคัญคือสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดง มากๆนะไม่มีริ้วรอยเลยนะรอยยับยังไม่มีเลยนะครับหนังตึงเปรี้ยเลยนะสภาพสวยจริงเป็น M Sport นะครับคันนี้แล้วก็มีที่เท้าแขนตรงกลางนะที่สามารถวางแก้วกาแฟได้ด้วยรวมถึงมีแอร์แถวหลังแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี port เอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่มือถือสำหรับผู้นั่งตอนหลังด้วยนะครับ คันนี้นะครับซีรีส์ สองสองศูนย์ i M Sport นะฮะแล้วก็มีในส่วนของ Option นี่จัดเต็มมาให้นะสภาพแบบนี้ครับใหม่ป้ายแดงเลยนะฮะแล้วก็มี book warranty service ประวัติสวยๆเลยนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสามพัน โลเท่านั้นตอนป้ายแดงครับเปิดตัวใหม่เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะครับ วัน ทู ออโต้ นะครับประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับถึงเกือบหนึ่งล้านบาทนะเราขายเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและพอเริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนก็เป็นเจ้าของ BMW Series สอง คันนี้ได้แล้วครับและก็มีการตรวจสภาพรถจากบริษัทชั้นนำด้วยไม่ว่าจะเป็น Good Inspection บริษัทชิคบริษัทไมคาหรือว่า วัน ทู คา นะครับตรวจถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดถามว่าตรวจอะไรบ้างก็มีโครงสร้างรถยนต์ช่วงล่างเครื่องยนต์เกียร์ตรวจเสร็จแล้วนะครับทาง วัน ทู ออโต้ ก็จะมีในส่วนของหนังสือรับรองการตรวจสภาพรถให้กับคุณลูกค้าได้มั่นใจสบายใจด้วยครับสำหรับรถคันนี้นะครับในส่วนของ warranty จาก BMW ยังมีอยู่นะฮะแล้วก็เหลืออยู่เยอะด้วยนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็สามารถที่จะใช้ บี เอส ไอ นะครับเข้าไป service กับ BMW ได้และรถทุกคันนะครับที่ซื้อจาก วัน ทู ออโต้ ไปเรามี warranty ให้นะครับสามปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยสิบแปด รายการและคุ้มครองทั่วประเทศด้วยเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนนะครับมั่นใจสบายใจใช้รถของ วัน ทู ออโต้ นะครับเราการันตีให้ด้วยนะว่าเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรถทุกคันนะฮะไม่มีการชนหนักหรือว่าไม่ใช่รถพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้หรือว่าตัดต่อซ้ำซากเอามาขายลูกค้าเราไม่มีนะครับนะการันตีให้เลยครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมกับรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า หรือว่าจะปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก็ได้อยากจะดูในส่วนของข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ของเราก็มี Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ แล้วก็เว็บไซต์เนี่ยนะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ทู ออโต้ ดอท คอม ข้อมูลเยอะแยะมากมายแล้วก็มีรูปรถมากกว่า ยี่สิบ รูปต่อคันเลยนะใครอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ วัน ทู ออโต้ ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ
จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ รถสวยทุกคันส่งให้ได้ มาเองต้องบอกโอเค